เหตุการณ์แบบเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอก ผมผ่านมันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว กว่าจะโตมันไม่ง่ายเลยนะ นี่ก็ยังไม่โต
โอ๊ย ใครเอามาไว้ตรงนี้เนี่ย
ชีวิตมันไม่ง่ายเลยอะดิ
พี่คะ หยิบอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
นี่โตไปเป็นนักวิ่งทีมชาติปะเนี่ย
อ้าวเร็วหน่อยเธอจะสายแล้ว
ฮ่า รอดไปอีกวัน
โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday ใครมันแย่งร้องวะ
Someone ของเธอ someday ก่อนจะโตไปเป็น someone ของใคร ส่งงานอาจารย์ให้ทันก่อนเถอะ โตจนอายุ 38 ก็ยังใช้ชีวิตแบบรีบๆอยู่นั่นแหละ
ฮัลโหลค่ะ
ข้าวก็แทบไม่ได้กิน แล้วเมื่อไหร่จะ อ้าว กินให้เสร็จก่อนสิ โอเค โอเค ประชุมก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเราก็ได้ ไม่ว่าจะโตแค่ไหน เราก็อยู่ตรงนี้ตลอดแหละ
ขอบคุณนะ ที่อยู่กับเรามาทุกช่วงเวลาของชีวิต
เร็วค่ะเร็วค่ะ ไปอีก สวยมากจ้ะ
แปลกๆอ่ะ โอเคหรอ?